สวัสดีครับ วิถีพอเพียงเลี้ยงชีวีเกษตรอินดี้พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับผลไม้นะครับ ราชาแห่งผลไม้ทุเรียนนะครับ ที่ทุกคนนะครับ คิดว่านะครับอยากจะปลูกนะครับ อยากจะมีไว้ที่สวนที่บ้านนะครับ เป็นของตนเองไว้อยู่ไว้กินนะครับ แต่ว่าทุเรียนนะครับเป็นพืชที่ค่อนข้างจะปลูกนะครับ และดูแลยากให้เจริญเติบโต ให้มีโอกาสรอดนั้นค่อนข้างยากนะครับ ท่านที่ได้ปลูกแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ตายนะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะอะไรนะครับ และก็ว่า วันนี้นะครับเราก็เลยจะมาแนะนำนะครับในการเริ่มแรกนะครับ ที่จะมีการเลือกกิ่งพันธุ์นะครับสำหรับจะนำลงมาปลูกในแปลงในที่ของเรานะครับ สำหรับการเลือกกิ่งนะครับ กิ่งพันธุ์ของทุเรียนนะครับ มีอยู่2แบบนะครับ ก็คือแบบที่1ก็คือแบบกิ่งกระโดงนะครับ ซึ่งจะมีกิ่งเยอะ รอบด้านนะครับ เหมือนทรงพุ่มนะครับ เราสังเกตได้ง่ายนะครับ รูปทรงจะสวย ข้อดีของเขาก็คือจะโตไวในระยะเริ่มแรกนะครับ แต่ว่าอาจจะเริ่มโตช้านะครับ เมื่อเวลาผ่านไปได้ 2-3 ปีนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ กับการดูแลอีกนะครับ ต้องมีการตัดแต่งกิ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็เป็นกิ่งข้างนะครับ กิ่งข้างนะครับ จะออกมาแยกออกมาประมาณกิ่งหนึ่งหรือ2กิ่งนะครับ อยู่ในลักษณะทิศทาง นะครับเดียวกันนะครับ ยาวเป็นระเบียบ มีนะครับกิ่งแยกกิ่งเดียวหรือ2กิ่งนะครับ ข้อดีก็คือไม่ต้อง ตกแต่งกิ่งบ่อยนะครับ การเจริญเติบโตอาจจะช้าในระยะเริ่มแรกนะครับ แต่เมื่อปลูกไปได้ประมาณ 2-3 ปีนะครับ การเจริญเติบโตก็จะไปพอๆกับกิ่งกระโดงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเกษตรกรนะครับ ว่าต้องการนะครับเลือกแบบไหนนะครับมาปลูกนะครับ สามารถเลือกมาได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลครับ ต่อไปเรามาดูวิธีเลือกต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับ ก็แล้วแต่ความต้องการและความชอบของเกษตรกรนะครับ ก็จะมีหลักการดังนี้นะครับ ข้อ1ก็คือไม่เลือกซื้อต้นพันธุ์ที่มียอดอ่อนนะครับ ให้เลือกต้นที่มีปลายใบใหญ่สมบูรณ์นะครับ ข้อ2ก็คือให้ตรงตามพันธุ์ที่ต้องการนะครับ เป็นพันธุ์ที่เหมาะสมที่จะปลูกในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ข้อ3ก็คือมีความสมบูรณ์แข็งแรง รากไม่ขดงอ พยายามเลือกต้นที่อายุไม่เกิน1ปีนะครับ หรือสูงไม่เกิน1เมตรนะครับ ถ้าเกินนั้นก็ต้องตัดรากขดออกนะครับ ต่อไปก็ เลือกต้นที่ปราศจากโรคและแมลงนะครับ เป็นกิ่งที่สมบูรณ์นะครับ ไม่จำเป็นต้องสวยมากนะครับ ไม่จำเป็นต้อง เขียวเข้มนะครับ เพราะว่าอาจจะดูแลคนขายอาจจะดูแลดีนะครับ แต่ว่ามาถึงของเรานะครับ เราก็ต้อง พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ จะให้ดีก็เลือกซื้อต้นพันธุ์ที่เลี้ยงแดดไว้นะครับ วิธีเลือกข้อสุดท้ายก็คือ ต้นต่อต้องมาจากพันธุ์ที่แข็งแรงนะครับ ต้านทานโรคเน่าได้ดีนะครับ สำหรับการแก้ปัญหารากขดงอของต้นพันธุ์ทุเรียนกลองปลูกนะครับ ก็มี 2 วิธีนะครับ ก็คือการปลูกแบบตัดรากนะครับ ก็คือใช้มีดกรีดถุงเพาะชำออกนะครับ แล้วใช้กรรไกรตัดรากที่ขดงอก้นถุงนะครับ และที่พันอยู่รอบๆออกนะครับ จากนั้น ตัดแต่งกิ่งและใบออกให้มีความสมดุลกับรากนะครับ วางลงในหลุมปลูกที่เตรียมไว้นะครับ พรางแสงนะครับ แล้วก็รดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับถ้าจะให้ดีนะครับ ก่อนจะปลูกนะครับ เราก็ควรจะไปเลี้ยงแดดไว้ประมาณนะครับ อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ ให้เขาปรับสภาพนะครับ ให้เข้ากับอากาศก่อนที่จะลงปลูกนะครับ และก็ควรจะนะครับ มีการนะครับ เตรียมนะครับ ดินนะครับ เตรียม ใบไม้ เตรียมขุยมะพร้าวนะครับ พื้นที่ไหนที่ดินค่อนข้างจะแน่นนะครับ เราต้องเพิ่มนะครับ อากาศในดินนะครับ ก็คือให้เขามีความร่วนซุยนะครับ เพราะว่าทุเรียนนะครับ เป็นพืชที่ต้องการการหายใจนะครับ ต้องการอากาศค่อนข้างมากนะครับ ถ้าดินแน่นๆนะครับ เราก็ควรจะปรับนะครับ พื้นที่ดินทุกที่นะครับ สามารถปลูกได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการปรับปรุงนะครับ และการทำให้เหมาะสมนะครับสำหรับนะครับ ให้อากาศให้รากนะครับ เขาได้หายใจนะครับ ต่อไปนะครับ การปลูกแบบจัดรากนะครับ ก็คือใช้ มีดกรีดถุงเพาะชำออกนะครับ แล้วใช้กรรไกรตัดรากนะครับ ที่ขดงอก้นถุงออกเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนรากที่ขดพันอยู่โดยรอบนะครับ เราจะไม่ตัดออกนะครับ แต่จะใช้วิธีค่อยๆดึงออกมานะครับ ทีละเส้นนะครับ และจัดวางตามทิศทางที่เหมาะสม ค่อยๆกลบดินนะครับ กลบดินเป็นชั้นไปนะครับ ทำแบบปราณีตนะครับ พรางแสงและรดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างไรก็ตามควรเลือกต้นพันธุ์ที่มีระบบรากไม่ขดงอจะดีที่สุดนะครับ ต้นทุเรียนจะได้โตไวแข็งแรงนะครับ และมีความสม่ำเสมอกันทั้งสวนนะครับ สำหรับข้อควรคำนึงถึงเป็นอย่างมากนะครับ ในการเลือกพื้นที่ปลูกทุเรียนนะครับ ก็คือ แหล่งน้ำนะครับ ต้องมีแหล่งน้ำจืดให้ต้นทุเรียนนะครับ ได้เพียงพอตลอดทั้งปีนะครับ เพราะว่าทุเรียนเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากนะครับ แต่ว่าไม่ต้องการน้ำท่วมขังนะครับ ต้องมีการ ระบายอากาศนะครับ ให้รากเขาได้หายใจดีค่อนข้างดีนะครับ ต่อไปอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิและความชื้นนะครับ ทุเรียนชอบอากาศร้อนชื้น อุณหภูมิที่เหมาะสมในช่วงประมาณ 25-30 องศาเซลเซียสนะครับ ความชื้นสัมผัสในอากาศก็ประมาณ 75-85% นะครับ ถ้าเราปลูกในพื้นที่ที่มีอากาศค่อนข้างแห้งแล้ง มีอากาศร้อนจัดเย็นจัดนะครับ และมีลมแรงจะพบปัญหาใบไม้ร่วงนะครับ ใบร่วง ต้นทุเรียนไม่เจริญเติบโตหรือเติบโตช้านะครับ ก็จะให้ผลผลิตช้าและน้อยนะครับ ลงไปอีกนะครับ ต่อไปนะครับ สภาพดินนะครับ ควรเป็นดินร่วนนะครับ ดินร่วนนะครับ บนทราย ดินเหนียว บนทรายนะครับ ที่มีการ ระบายน้ำได้ดีนะครับ ปัจจุบันนะครับเราก็สามารถปรับปรุงนะครับ ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเรื่องดินนะครับ ดินก็ควรจะมีหน้าดินที่ลึกนะครับ พอสมควรนะครับ เพราะทุเรียนเป็นพืชที่อ่อนแอต่อสภาพน้ำขังนะครับ ความเป็นกรดด่างของดินครับ ก็ให้อยู่ระหว่าง 5.5 ถึง 6.5 นะครับ ถ้าจำเป็นต้องปลูกทุเรียนในสภาพดินทรายนะครับจำเป็นต้องนำหน้าดินจากแหล่งอื่นมาเสริมนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยคอกและดูแลเรื่องการให้น้ำมากเป็นพิเศษนะครับ แหล่งน้ำต้องเพียงพอนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การเลือกต้นพันธุ์นะครับที่สำคัญนะครับ ระบบรากนะครับไม่ควรจะขดงอนะครับ จะดีที่สุดนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาตัดอีกทีนะครับ ก็ต้นพันธุ์ก็อายุประมาณนะครับ ไม่เกิน 1 ปีหรือสูงไม่เกิน 1 เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับถ้าเกินนั้นรากอาจจะขดงอนะครับทำให้เราจำเป็นต้อง ตัดรากนะครับ ก็ เกษตรกรก็ควรเลือกนะครับให้เหมาะสมกับพื้นที่ปลูกของตนเองด้วยนะครับ สรุปนะครับก็คือการเลือกกิ่งพันธุ์ทุเรียนมาปลูกในแปลงในสวนของเราก็จะมี 2 แบบนะครับ มีแบบกิ่งกระโดงและกิ่งข้างนะครับ ก็แล้วแต่นะครับเกษตรกรนะครับต้องการเลือกแบบไหนนะครับ กิ่งกระโดงกิ่งข้างนะครับ มีทั้งข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ แต่ว่าเมื่อปลูกไประยะหนึ่งนะครับ ทั้งกิ่งข้างกิ่งกระโดงก็เจริญเติบโตไปพอๆกันนะครับ ขึ้นอยู่กับเกษตรกรนะครับ ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ เรื่องอากาศนะครับ เรื่องดินนะครับ ทุเรียนเป็นพืชที่ต้องการอากาศในการหายใจนะครับ รากเขาต้องการหายใจนะครับ ก็พยายามนะครับ อย่าให้ดินแน่นนะครับ แล้วก็เลือกหาวัสดุนะครับมาช่วยนะครับ ถ้าพื้นที่ตรงไหนไม่เหมาะสมก็ อย่าลืมนะครับ เตรียมพื้นที่ให้เหมาะสมก่อนที่จะปลูกนะครับ แต่ถ้าพื้นที่ไหนเหมาะสมนะครับ มีการระบายน้ำได้ดีก็สามารถปลูกลงไปได้เลยนะครับ และที่สำคัญเรื่องน้ำนะครับ อย่าให้น้ำท่วมขังนะครับ ต้องปลูกนะครับ ถ้าน้ำท่วมขังนะครับ จะทำให้ทุเรียนตายนะครับ ถ้าแล้งก็ตายเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะดูแลยากพอสมควรนะครับ เป็นพืชที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน เราก็ต้องหมั่นดูแลใส่ใจนะครับ มากกว่าพืชชนิดอื่นเป็นพิเศษนะครับ เพราะทุเรียนนะครับ เขาต้องการการดูแลใส่ใจมากพอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับพืชชนิดอื่นนะครับ ถ้าปลูกได้สักหนึ่งต้นนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่เคยปลูกนะครับ ก็ลองดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กันนะครับ ก็เป็นข้อมูลเนื้อหาสาระนะครับ เล็กๆน้อยๆที่เรานำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กันนะครับ ท่านใดนะครับที่มีข้อแนะนำข้อเสนอแนะนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาฝากในวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ